พลังแห่งศรัทธาของพุทธศาสนิกชนที่เนืองแน่นเข้าสักการะพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุของพระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะที่มณฑลพิธีวัดมหาธาตุวชิรมงคลหรือวัดบางโทงในพื้นที่จังหวัดกระบี่นี่ถือว่าเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ที่พุทธศาสนิกชนชาวไทยได้ร่วมสักการะบูชาเพื่อความเป็นสิริมงคลอย่างยิ่งที่ครั้งหนึ่งในชีวิตได้ใกล้ชิดพระพุทธองค์เนื่องในโอกาสมหามงคลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเจริญพระชนมายุครบหกรอบเจ็ดสิบสองพรรษาวันที่ยี่สิบแปดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
เป็นการเปิดโอกาสให้ประเทศพี่น้องศาสนิกชนชาวไทยนะครับได้สักการะบูชานะครับเป็นครั้งแรกนะครับในในประวัติศาสตร์เนี่ยที่มาประเทศไทยพร้อมกันทั้งสามพระองค์นะครับก็ถือว่าเป็นสิริมงคลเป็นอย่างยิ่งนะครับเป็นอานิสงส์มหาบุญสูงยิ่งครับสำหรับพี่น้องประชาชนที่ได้มานะครับประการที่สองก็คือเรื่องของการที่เป็นความสัมพันธ์อันดีระหว่างทั้งสองประเทศนะครับเนื่องจากว่าพระบรมสารีริกธาตุเนี่ยถือว่าเป็นสมบัติล้ำค่านะครับของประเทศอินเดียนะครับแล้วก็เรายังไม่เคยนำเสด็จออกนอกประเทศมาพร้อมกันทั้งสามพระองค์นะครับครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกจริงๆในรอบ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปีทีเดียวนะครับซึ่งถือเป็นโอกาสที่ดีที่พี่น้องประชาชนจะได้มาสักการะส่วนที่สามก็คือเรื่องของการที่อานิสงส์อันยิ่งใหญ่นะครับที่ ผู้ศาสนิกชนทั้งชาวไทยและประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยได้มาสักการะนะครับถือว่าเป็นสิ่งที่เป็นมงคลนะครับเป็นสิ่งที่เป็นการสะสมบุญนะครับเป็นเสบียงบุญนะครับเพื่อที่จะให้พี่น้องประชาชนได้ตามหลักธรรมเนี่ยคือกระทำความดีนะครับโดยหัวใจของพุทธศาสนาก็คือละเว้นความชั่วทำความดีและทำจิตใจให้บริสุทธิ์โดยการเจริญปีภาวนาในครั้งนี้ครับ
รัฐบาลได้จัดพิธีอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุจากประเทศอินเดียมาประดิษฐานชั่วคราวในประเทศไทยตามโครงการธรรมยาตราพระบรมสารีริกธาตุจากมหานทีคงคาสู่ลุ่มน้ำโขงจากอินเดียซึ่งจะเป็นการส่งเสริมความสัมพันธ์อันดีระหว่างสาธารณรัฐอินเดียและประเทศไทยผ่านมิติทางด้านศาสนาและวัฒนธรรมและได้เปิดโอกาสให้พุทธศาสนิกชนเข้าร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์เสริมสิริมงคลให้กับพุทธศาสนิกชนได้เข้ากราบสักการะบูชาพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุของพระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะ
เนื่องจากโครงการนี้เป็นโครงการเฉลิมพระเกียรตินะครับพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวนะครับก็ทรงพระราชทานนะครับตั้งแต่โรงครัวพระราชทานนะที่สนามหลวงนะครับยังมี ทรงพระทานนะธรรมนาวา ซึ่งเป็นหลักธรรมในการดำเนินชีวิตนะครับแล้วก็จะมีเรื่องของเจลนะครับที่จะให้กับพี่น้องประชาชนนะครับ ส่วนนั้นก็จะมีส่วนที่เป็นหนังสือสวดมนต์นะครับรวมถึงรูปภาพโปสการ์ดนะฮะพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุนะครับให้กับพี่น้องประชาชนนะครับไว้เป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจนะครับหลังจากที่เราได้มาสักการะในวันนี้แล้วนะครับเป็นสิ่งที่เราทรงพระราชทานมานะครับด้วยความเมตตาให้กับพี่น้องประชาชน แล้วก็ส่วนที่สองคือว่าใช้ในเรื่องของบทพิธีเจริญพระมนต์เนี่ยนะครับในการกล่อมเกลาจิตใจประชาชนนะครับให้เป็นใช้หลักธรรมเป็นให้เป็นคนดีนะครับแล้วก็สามารถที่จะอยู่ร่วมกันในสังคมได้อย่างมีความสุขครับ
ครั้งหนึ่งในชีวิตที่พุทธศาสนิกชนในประเทศไทยได้ใกล้ชิดกับพระพุทธองค์ ร่วมสักการะพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุของพระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะ โดยการนำหลักธรรมมาสร้างสันติธรรม เพื่อก้าวสู่การเป็นศตวรรษแห่งธรรม สร้างความสงบสุขให้แก่สังคมและประเทศชาติ ทีมข่าว เอ็น บี ที ภาคใต้รายงานจากจังหวัดกระบี่